เรียนคณะกรรมการประเมินผลการปฏิบัติงานตามข้อตกลงพัฒนางานตำแหน่งครู วิทยฐานะครูชำนาญการพิเศษ ปีงบประมาณพุทธศักราช 2567 ที่เคารพทุกท่าน ข้าพเจ้า นายโจศิรัตน์ ตำแหน่งครู วิทยฐานะครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านกำแพงเพชร สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสงขลาเขต 2 ขอรายงานผลการปฏิบัติงานตามข้อตกลงพัฒนางาน มาตรฐานตำแหน่งครู วิทยฐานะครูชำนาญการพิเศษ และประเด็นท้าทายการปฏิบัติงาน ปีงบประมาณพุทธศักราช 2567 ดังนี้ ข้าพเจ้าได้รับมอบหมายให้จัดการเรียนรู้ในรายวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 และระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 รวมทั้งมีภาระงานในการยกระดับคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษาจำนวน 32 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ ผลการปฏิบัติงานตามมาตรฐานตำแหน่งและวิทยฐานะ 1. ด้านการจัดการเรียนรู้ มีการศึกษาวิเคราะห์หลักสูตรการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช 2551 และฉบับปรับปรุง พุทธศักราช 2560 กลุ่มสาระการเรียนรู้ วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 เพื่อจัดทำแผนการจัดการเรียนรู้ เรื่องการดำรงชีวิตของสัตว์ ออกแบบการจัดการเรียนรู้ โดยใช้กระบวนการจัดการเรียนรู้แบบ APTERM Model 7 ขั้นตอนดังนี้ ขั้นที่ 1 ขั้นการสร้างแรงดึงดูดใจในการเรียนรู้ Appealing Phase ขั้นที่ 2 ขั้นการวางแผนการเรียนรู้ Planning Phase ขั้นที่ 3 ขั้นการกำหนดเป้าหมายในการเรียนรู้ Targeting Phase ขั้นที่ 4 ขั้นการศึกษาค้นคว้า Researching Phase ขั้นที่ 5 ขั้นการสร้างคำอธิบายการเรียนรู้ Explaining Phase ขั้นที่ 6 ขั้นการนำไปใช้สร้างสรรค์นวัตกรรม Implementation and Innovation Phase ขั้นที่ 7 ขั้นการวัดและประเมินผล Measurement and Evaluation Phase พัฒนาแผนการจัดการเรียนรู้ โดยใช้กระบวนการจัดการเรียนรู้แบบ APTERM Model รายวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี 3 เรื่องการดำรงชีวิตของสัตว์จำนวน 7 แผนการจัดการเรียนรู้ ออกแบบและพัฒนาสื่อ นวัตกรรม และเทคโนโลยี โดยการจัดทำชุดการเรียนรู้ เรื่องการดำรงชีวิตของสัตว์ ที่สอดคล้องกับกระบวนการจัดการเรียนรู้แบบ APTERM Model สร้างเครื่องมือวัดผลตามสภาพจริง กำหนดเกณฑ์การประเมินแบบรูบิก โดยคำนึงถึงความแตกต่างระหว่างบุคคลของผู้เรียน นำผลที่ได้จากการจัดการเรียนรู้ มาศึกษา วิเคราะห์ เพื่อแก้ปัญหาการเรียนรู้ และพัฒนาการเรียนรู้ที่ส่งผลต่อคุณภาพของผู้เรียนให้สูงขึ้น โดยการจัดทำรายงานการวิจัยในชั้นเรียน เรื่อง การพัฒนาผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน รายวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี 3 เรื่องการดำรงชีวิตของสัตว์ โดยใช้กระบวนการจัดการเรียนรู้แบบ APTERR Model กลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 จัดบรรยากาศในห้องเรียนให้เอื้อต่อการเรียนรู้ โดยการจัดสภาพแวดล้อมในห้องเรียนให้น่าอยู่ และสร้างบรรยากาศห้องเรียนเชิงบวก ความพร้อมของอุปกรณ์การเรียน ความสะอาด เป็นต้น อบรมผู้เรียนให้มีคุณธรรม จริยธรรม และคุณลักษณะอันพึงประสงค์ โดยการสอดแทรกคุณธรรมในระหว่างการจัดการเรียนรู้ รวมทั้งประพฤติตนเป็นแบบอย่างที่ดีแก่ผู้เรียน 2. ด้านการส่งเสริมและสนับสนุนการจัดการเรียนรู้ นำเทคโนโลยีสารสนเทศมาใช้ในการสนับสนุนการจัดการเรียนรู้ และการจัดทำข้อมูลสารสนเทศของผู้เรียน ทั้งข้อมูลในระบบออฟไลน์และออนไลน์ เช่น Google Workspace Microsoft Office เป็นต้น นำข้อมูลสารสนเทศของผู้เรียน มาใช้ในการรู้จักผู้เรียนรายบุคคล เพื่อประสานความร่วมมือกับผู้ปกครอง ชุมชน ในการส่งเสริมและพัฒนาผู้เรียนให้เกิดการเรียนรู้อย่างมีประสิทธิภาพ ปฏิบัติงานร่วมกับข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาของสถานศึกษา ในการยกระดับคุณภาพการจัดการศึกษาของสถานศึกษา ได้แก่ การปฏิบัติหน้าที่หัวหน้าฝ่ายบริหารงานทั่วไป การปฏิบัติหน้าที่หัวหน้างานกิจการนักเรียน เป็นต้น 3. ด้านการพัฒนาตนเองและพัฒนาวิชาชีพ จัดทำแผนพัฒนาตนเองประจำปี และดำเนินการพัฒนาตนเองตามแผนที่กำหนด เข้าร่วมชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ เพื่อสร้างความร่วมมือในการพัฒนาผู้เรียน นำความรู้จากการพัฒนาตนเอง และการมีส่วนร่วมในชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ มาใช้ในการพัฒนาการจัดการเรียนรู้ รายวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ผลการปฏิบัติงานประเด็นท้าทาย ตามมาตรฐานตำแหน่งและวิทยาฐานะ ข้าพเจ้าได้กำหนดประเด็นท้าทาย เพื่อพัฒนาผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนรู้ของผู้เรียนดังนี้ การพัฒนาผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน รายวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี 3 เรื่องการดำรงชีวิตของสัตว์ กลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 โดยใช้กระบวนการจัดการเรียนรู้แบบ APTERR Model ข้าพเจ้าต้องการพัฒนาผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน รายวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี 3 เรื่องการดำรงชีวิตของสัตว์ โดยใช้กระบวนการจัดการเรียนรู้แบบ APTERM Model ซึ่งจะทำให้ผู้เรียนเกิดแรงดึงดูดใจ มีการวางแผนการเรียนรู้ การกำหนดเป้าหมายการเรียนรู้ การดำเนินการศึกษาค้นคว้า การสร้างคำอธิบาย ตลอดจนนำความรู้ไปประยุกต์ใช้ในการสร้างสรรค์นวัตกรรม การจัดการเรียนรู้แบบ APTERM Model จะทำให้ผู้เรียนสามารถปฏิบัติกิจกรรมการเรียนรู้ด้วยตนเอง และกิจกรรมกลุ่มอย่างหลากหลาย สอดคล้องกับความแตกต่างระหว่างบุคคลของผู้เรียน ผลที่เกิดขึ้นจากการพัฒนาผู้เรียน โดยใช้กระบวนการจัดการเรียนรู้แบบ APTERM Model ปรากฏผลดังนี้ 1. ผู้เรียนร้อยละ 88.61 มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน เรื่องการดำรงชีวิตของสัตว์ ผ่านเกณฑ์ที่กำหนด 2. ผู้เรียนร้อยละ 90.25 ผ่านเกณฑ์การประเมินทักษะการคิดและพฤติกรรมการเรียนรู้ 3. ผู้เรียนร้อยละ 94 มีความพึงพอใจต่อการจัดการเรียนรู้ระดับมากขึ้นไป